ที่จะก้าวเดิน
เฮ้ยอะไรวะ
แค่วันนี้มั่นใจในฝันว่าตรงนั้นคือทางที่เราต้องไป ในเมื่อแผนที่มันอยู่ในหัวใจไม่ได้พลาดไปยังคงเหมือนเดิมแค่วันนี้ฉันมั่นตัวเองเอาไว้ออกไปลองกันเลยให้มันรู้ไป มันก็คือความเป็นไปได้ทฤษฎีง่ายๆเพียงแค่เรายังคงวิ่งไป ฝันไม่เป็นเรื่องจริง ตราบชีวิตนั้นของเรายังคงต้องหมุนกันต่อไปออกไปทำออกไปทำอย่างให้ใจเจอแค่ทีละก้าวจนถึงวันของเรา หากวันนี้โลกยังคงหมุนเวลานั้นก็ยังต้องเดินต่อไป และความฝันที่เรายังคงไล่ตามต้องแลกด้วยเหงื่ออีกสักเท่าไร ต่อให้เราได้ขึ้นไปอยู่บนนั้น ได้เห็นฝันและมองไปยังเส้นชัยอีกกี่นานที่เราต้องข้ามไกลอีกสักเท่าไรใจมันสั่งว่าต้องวิ่งไป ไม่ว่าเจอกับอุปสรรคแค่ไหน ขอแค่ใจไม่แพ้
ขับไปทางวัดหลุมไก่เดี๋ยวไม่ใช่วัดหลุมไก่วัดคุณอินดีกว่า
ยังไม่เคยจะรู้ว่า
ทำไง
เวลาอยู่สองคนเธอทำตัวมันมีพิรุธเลย มีอะไรทำไมไม่พูดมาช่วยบอกกับฉันทีไม่เอา
แบบนี้
มี something อยู่ในสายตาตลอดมี something ที่เธอไม่เคยจะบอก
นี่เขาทำนาปลูกข้าว
คิดคิด
สวยจัง
เธอมาทำให้ใจฉันเต้นคิดไปเองมันไม่มีอะไรหรอกเล่นกับใจฉันเหมือนเป็นแค่เกม รู้บ้างไหมคนเรารู้สึกยังไง รักเท่าไรแค่เธอไม่แค่
เกมเมอร์บอย
เล่นไปเลยมันเป็นแค่เกม เล่นไป
ไปเลยมันเป็นแค่เกม
มันจะมี moment ที่ยิ้มมา
ยิ้มมา
แบบคนสำคัญแต่เธอก็ยิ้มแบบนั้นให้ทุกคน
ต้องยัง
อืม People say good night Boy what's on your mind มีอะไรไม่ยอมพูดมา
คนดูเว้ย
มี something อยู่ในสายตาตลอดมี
สายตาตลอด
something แต่เธอไม่เคยจะบอก
ไม่เคยจะบอก
ชอบทำไม่คิดคิดไป
ไป
ไกล
ไกล
เธอมาทำให้ใจฉันเซตลอดคิดไปเองละมั้งไม่มีอะไรหรอก
ฉันดีตลอด นี่นะ
เล่นกับใจ
ใจ ฉันเป็น
ฉันมันเป็น
แค่เกม
รู้บ้างไหมคนเรารู้สึกยังไง
ไง
รักเท่าไรแค่เธอไม่แค่
โอ้ สวยเว้ย สวยจัง ทุ่งนาช่วงนี้ เกมเมอร์บอย ไปเลยมันเป็นแค่เกม โอ้ตรงนี้ฝั่งนี้เผา นาแบบ เตรียมทำใหม่แล้วทำพืชเลย แล้วแต่ทำไมเขามันไถกบทุ่งนามันก็ไม่น่ายากขนาดนั้นปะ ทำไมถึงจะต้องเผา กันด้วยแบบถ้าอ้อยอย่างเงี้ย บางทีมันพอเข้าใจได้ว่าต้นทุนการ รถเช่ารถรถเก็บอ้อยอ่ะมันอาจจะแพงแต่
เธอได้ยังไม่พร้อมไม่เป็นไร จะอยากแค่เล่นเกม
นา
ตามใจเธอได้เลยฉันแค่รอ
มัน มันก็ถ้าไม่เผาใช้รถไถกบเอาได้ไหมหรือว่าเขามีเหตุผลอะไรที่จะ ต้องเผามันเร็วอะเหรอมันเร็วขนาดที่ยอมแลกกับ หน้าดินดินที่มัน เบไอพวก พี เอช มันเปลี่ยนได้ขนาดนั้นเลยเหรอยอมได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
มองขึ้นฟ้าเห็นดวงดาว
มันยอม trade trade-off ได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ได้แต่นั่งคิดว่าเธอดูอยู่เหมือนฉัน
เพราะ ไอ
จากที่ตรงนั้นเธอมองว่าฉันเพียงพอ
ขี้เถ้าที่มัน เผามันก็กลายเป็นขี้เถ้ามันซึ่งมันเป็นมันจะทำให้ดินมันเบส ดินเสียดินเสียหมด
หรือเปล่า
ดินเค็มอ่ะมันทำให้ดินเค็มอ่ะ
ที่เราร่ำลา
เนี่ยมันคือปัญหาหนึ่งของระบบ
ในอ้อมกอดนั้นเราบอกรักกันจนน้ำ
ตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นระบบอุตสาหกรรมเว้ย
ที่เกี่ยว
แต่พอคิดไปคิดมา ศึกษาหลายๆเรื่องไปว่ามัน มันเยอะลึกกว่านั้นอ่ะ มันคือผลของระบบการเงินอ่ะ ระบบการ โลกทั้งโลกเนี่ย เออ ที่แบบ ไม่มัน ทำให้แบบความต้องการของมนุษย์อ่ะ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ มันไม่ใช่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆสิมันทำให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ มันมันทุกประเทศ มันใช้ มาตรวัดแบบอีกตัว จี ดี พี ที่จะต้องการให้ ประชาชนคนใน โลกเนี้ยทุกประเทศ ใช้จ่ายถ้าไม่ใช้จ่ายมันก็คือแบบเศรษฐกิจไม่ดี ซึ่ง มัน ถ้ายังไม่พูดแง่แบบว่าเอ้ยคนบอกว่าถ้ามองด้วยมุมเศรษฐศาสตร์ไอตัวกระแสหลักอะตัว Keynesian Economic อะ ของจอห์นเมนาร์ดเคนอะมัน ถ้ามองมุม ตัวสิ่งแวดล้อมในโลกอะมันมันก็ไม่ดีอยู่แล้วอะเพราะว่า เราทุกคนเรียนมากันหมดว่า วิชาสังคมเศรษฐศาสตร์หรือว่า ของอดัมสมิธว่า ทรัพยากรในโลก มีจำนวนจำกัด มีจำนวนจำกัดซึ่ง การที่เราใช้หลักเศรษฐศาสตร์กระแสหลักที่เป็นที่ใช้ของเคของจอห์นเมนาร์ดเคนส์ Keynesian Economics มัน มันคือการเน้นตัวการใช้จ่ายการ spending คือการมันคือทำให้เงินมัน มันเฟ้อง่ายการใช้จ่ายในระบบมันเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะคือแล้วมันก็ความต้องการมันก็ทำให้ความต้องการของ มันก็มีการกระตุ้นมันก็ ผลที่ตามมาก็คือการกระตุ้นความต้องการของความอยากได้ของมนุษย์อ่ะ ถ้าพูดทางหลักศาสนาพุทธมันก็คือ ทำให้มนุษย์แม่งมีตันแม่งมีตันตัณหา แม่งมีแบบความอยากได้ตลอดเวลา แล้วยิ่งผสมกับยิ่งเจอไอตัวดิจิตอลตัวโซเชียลมีเดียตัว โลกออนไลน์ปัจจุบันเข้าไป มันทำให้แบบไอตัวความ ความเปรียบเทียบการเจอคนอู้แม่งคนนี้ต้องรวยกว่าเรานะเว้ย ทำไมเราจะต้องมีเหมือนเขาอ่ะ เออ ทำไมอ่ะทำไมจะต้อง แล้วมันทำให้คนซื้อของ spending ของเกินความจำเป็นของตัวเองอ่ะซึ่ง มันผิดหลักเศรษฐศาสตร์ อาดัมสมิธ ที่เป็นบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์ต้นทาง มันก็ยังไม่มีใครขัดแย้งว่า ตัวหลักการว่าที่หลักการว่า ทรัพยากร ในโลกทรัพยากรทุกอย่างในโลกมันมีจำนวนจำกัด ยิ่งใช้เยอะมันก็ยิ่งโลกมันยิ่งเสื่อม ไม่ผิดทางหมดอ่ะไอ้พวกเรื่อง เอส ดี จี เรื่องไม่ได้มันไม่ใช่ เอส ดี จี ไม่ผิดแต่มันผิดทางเรื่องไอ้พวก สห ยู เอ็น สหประชาชาติอะ ระดับพวกนั้นน่ะที่ รณรงค์ การ เรื่องพวก global warming เรื่อง carbon neutral อะไรเงี้ย ซึ่งทำไปก็เท่านั้น นะ เก็บคาร์บอนเครดิตยิ่งทำแม่งยิ่ง ทำให้นายทุนคนที่รวยอยู่แล้วรวยขึ้นมาอีก แล้วมันก็กดคนจน คนจนมันก็ยิ่ง อยู่แค่เนี่ย แรงงานกระทบกันหมดอะ ระบบการศึกษาที่เป็นระบบนี่ รัฐควบคุม พลิกหมดเลยอะ แล้วก็ที่พูดมาก็เรื่องเกษตรเนี่ย กลับเข้ามาเรื่องเกษตรเนี่ย พอมันความต้องการของคนของมนุษย์ มันเยอะ ไม่มีจำนวนจำกัดอะ ส่วนทางกับทรัพยากรในโลกที่มันมีจำนวนจำกัดอะ มันก็ส่งผลให้ เราจะต้อง กระตุ้นการ ผลิตอาหารการทำเกษตร เพื่อ ตอบสนองดีมานด์ของ คนในโลก เพื่อให้ กระตุ้นการ spending ของคนอะ การใช้จ่ายของคนในโลก ที่ตัวรัฐบาล ทุกรัฐบาล ต้องการกระตุ้นอะ เออ แล้วพอ แล้วพอเนี่ยเกษตรกรก็เป็นหนี้ เพราะว่าเกษตรกรเขาไม่ได้มีกำลังเกษตรกร ในไทยไม่ก็ไม่ได้มีกำลังที่จะ มีทรัพยากร เงินทรัพยากรที่จะทำเกษตรได้ร้อยไร่สองร้อยไร่โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นหนี้อ่ะ อย่างน้อยๆเขาต้องเป็นหนี้ก่อน อย่างน้อยเขาต้องเป็นเขาต้องเป็นเขาต้องอย่างน้อยต้องมีหนี้อ่ะ ไม่น้อยจะมากก็ยังไงก็ต้องมี ซึ่งมันมันไม่ใช่ทางนั้นนะคือแล้ว พอคนมันเป็นหนี้โดยที่ ไม่มีการบริหารจัดการที่ดี มันก็มีข้อขาดหมู่มันก็เป็นมันก็เป็นปัญหาของโลกทุกของ การใช้ชีวิตทุกวันเนี้ย สภาพอากาศโลก global warming หนักขึ้นเรื่อยๆ โลกแย่ลงขึ้นเรื่อยๆ สภาพแวดล้อมแย่ขึ้นเรื่อยๆ แย่ลงเรื่อยๆ สภาพแวดล้อมมันแย่ลงเรื่อยๆ แล้วก็ คนจนขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีเงินเก็บ เป็นแต่หนี้ มันคือผลของระบบเศรษฐศาสตร์โลก การระบบการเงินโลกปัจจุบันทั้งนั้นเลย เราก็ไม่ได้บอกว่า มันคือมันคือจุดสาเหตุนี้มันคือมันจะต้องแก้ที่ระบบการเงิน ซึ่ง อะไรมาแก้ก็ได้ เราไม่เราถ้ามันเห็นมันมีอะไรที่จะมาแก้มันมันได้หมดอะจะเอาจะกลับไปเป็น ยุค gold standard ก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะ แต่ แต่ทำไมจะต้อง ไม่คือคือเขาก็ไม่คิดรัฐ มหาอำนาจเขาก็ไม่คิดที่จะกลับไป gold standard อยู่แล้ว ใช่ไหม ก็เขาก็ปล่อยไปอย่างเงี้ยอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจก็ คิว อี ผลิตเงินปล่อยปล่อย กดดอกเบี้ยให้ลงต่ำลงกดดอกเบี้ยให้ต่ำลง ทุกประเทศอ่ะก็ถ้าอยากกระตุ้นเศรษฐกิจก็กดดอกเบี้ยนโยบายให้ต่ำลงคนก็ปล่อยสินเชื่อได้ง่ายขึ้น เข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้นคนก็เป็นหนี้ แล้วนี้นี่มันไม่ใช่เงินจริงๆอ่ะมันก็คือเงินที่มันเป็นเครดิตอ่ะ เงินที่ไม่มีอยู่จริงอ่ะ มันก็คือการไปกระตุ้นการใช้ทรัพยากรในโลกอ่ะ คือมันผิดไปหมด มันผิดที่แต่ต้นทางอ่ะคือมัน คือแก้ตรงไหนมันก็จะเจอจุดที่ไม่ดีอยู่ดีอ่ะ คือแก้แก้กันปวดหัว ไอ้ระบบ เศรษฐกิจสังคมการเมืองตอนเนี้ยแก้ คือมันพังตั้งแต่ระบบการเงิน หรือว่าตอนเนี้ยโคตร โคตรอยากทุ่มเทให้ สิ่งที่เราเชื่อที่มันจะก้าวมาเปลี่ยนระบบการเงินได้อะที่ ที่มันเป็นเงินที่แท้จริงอะ คือเงินปัจจุบันแบบ เรายึดเป็นมาตรฐาน standard อะดอลลาร์ standard อะมันมันไม่ใช่เงินที่ ที่ทำให้โลกดีขึ้นอะมันเป็นเงินที่ ทำให้ ผู้มีอำนาจ แต่ละประเทศแต่ละผู้และ มหาอำนาจในโลกมีอำนาจอะ มันต้องลดอำนาจอีกพวกเนี้ยก็คือเราก็ต้อง แก้ที่ระบบการเงินมากที่สุดแล้ว สายปลายเหตุเลย เพราะคน เคยอ่านเรื่องพวกเนี้ยก็จะคิดว่าไอ้เรื่องนี้มันคือ conspiracy โยงไปหมดโยงไปทุกอย่างตอนเราฟังครั้งแรกมันก็เหมือน conspiracy นะเว้ย แต่คิดว่า มันไม่ อืม ทำไมอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ